สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ หลังจากเมื่อเช้านี้มีธุระนิดนึงครับพี่น้องครับก็เลื่อนนะครับเลื่อนนัด นะครับทีมงานบอกว่าเป็นช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงนะครับบ่ายโมง15 นาทีนะครับ บริเวณก็จะประมาณนี้ครับมี นาข้าวอยู่ครับพี่น้องครับที่ทั้งเกี่ยวไปแล้วแล้วก็กำลังเหลืองนะครับ ก็เลยมาลองเอานกมาเล่นดูครับมาไม่ไกลวันนี้ เอาง่ายๆนะครับเพราะว่านกก็ไม่ได้ออกนานแล้ว ครับมาจากกับทีมงานนี่แหละสองคน อาจารย์แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้ อากาศเป็นไง
อบเอา
สุดๆครับพี่น้องครับ
อบเอาอยู่ครับ
ร้อนเป็นร้อนเลยแหละนะครับ
แม่นครับร้อนอยู่ มันก็ ยังบ่ทันได้ มันจะดูร้อนไปเลยเนาะ
ครับ ถือว่าเป็น คล้ายๆนาทาม
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับนาทามก็จะประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องครับ ก็เลยลองไล่ดูนะครั้งแรกเนาะถือว่าครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับ
ครับ
นกก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
แม่น
ครับ ของอาจารย์แหลมมันเก๋าเกมไปแล้วแหละเจ้าบุญนะครับของผมนี่ก็
เขาเก็บ
ลองดูนะครับ
ก็ห่างกัน
ยังไง <laughs> ส่วนทีมงานนั้นก็ไม่ว่างครับ
ครับ
นิสิตก็โทรหาแล้วเมื่อเช้านิสิตบอกว่าหางผมเพิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่หางนกหางคนนะเพิ่งขึ้น <laughs> ที่เรียกว่าหางผมเพิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยอ้าวเดี๋ยวให้รอให้มัน
ให้หาง
ยาวก่อนแล้วกัน
ให้หางแก่ก่อน
ให้หางแก่ๆก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ค่อยไปเข้ากับทีมงานนะครับผมอ้าวโอเคครับก็ ขออนุญาตพลังเพศก่อนนี่แหละใบแซมเราทีนี้อาจารย์แหลมใบพลังเราไม่มีเลยนะนี่
ใบขามก็อ่อนไปเลย
ใบขามนี่ก็อ่อนเกินนะครับสำหรับ
ใส่อุ่น
แมงบ้านเราเรียกว่าแมงกินนูนกำลังกินดี
ต้นขามต้นแก้วอุ่น
<laughs> อ้าวโอเคครับบริเวณก็นี่แหละโดยรวมนะครับ
ครับ
ทุ่งนาป่าอ้อย โล่งๆเตียนๆคล้ายๆจำลอง ทางโซนบ้านผมเลยนาทามนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนบ่าย 3ครับพี่น้องครับ <laughs> นกป่าไม่มาคือไม่เข้าใกล้ครับพี่น้องครับ บินผ่านอยู่แต่ว่าไม่แวะครับ นกมันยังไม่คึกครับนกป่า ยังแบบ ไม่อยากจะเรียกไม่อยากจะคูครับนกป่าผมสังเกตแล้ว ครับ มีแต่แบบขันโยนต้นใครต้นมันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับเจ้าบุญช่วยวันนี้ผมเอาเจ้าบุญช่วยมานะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่หวงยังไม่ คึกเลยครับนกป่า ขันอยู่ต้นไข่ต้นมัน แต่อยู่ในดอนเดียวกันแหละครับพี่น้องครับแต่ว่ามันไม่มาครับ แต่มดแดงก็เยอะเยอะครับกว่าจะหาต้นใส่ได้ เนี่ยครับบริเวณ ตรงนาข้าวใส่ไม่ได้ครับคนเริ่มมาแล้วครับเมื่อกี้นี่ ทั้งวัวทั้งอะไรทั้งแถวๆนั้นนะครับ เอา โอเคครับเดี๋ยวรอ นู่นแหละครับ4 โมง 5 โมงครับก่อน5 โมงเย็นนู่นแหละนกน่าจะ นั่นอีกครั้งหนึ่งหรือมันร้อนนะครับอีกประเด็นหนึ่ง นะกลัวนกมันร้อนด้วย นะครับมันเลยไม่อยากเข้าเล่นเข้าสู้กันครับช่วงนี้ ก็นกลงแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่า เจ้าของที่นะครับเขามาครับพี่น้องครับ <laughs> ก็เลยได้เอานกลง โอ้เสียดายอยู่ครับเพราะว่า นก กำลังจะเล่นแล้วครับนี่ตอนนี้5 โมง 10 นาทีเลยครับ ได้ยินเสียงเจ้า อุบลนะครับนี่อยู่บริเวณนี้แหละครับ เสียงเรียกเสียงอะไรอยู่นะเมื่อกี้ผมก็เดิน ผ่านมาทางนี้แหละครับ ผมอยู่บริเวณจุดนู้นครับเมื่อกี้นี่ นู้นเลยครับ ก็ลงแล้วครับพอแล้ววันนี้ ถือว่ามาชิมรางนะครับมาชิมราง เฉยๆนะครับเจ้าบุญช่วยออกมาไล่นะครับก็ นกก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่ครับนกเพราะว่ามันต้องไล่ให้มากกว่านี้นะครับนกมันยัง ไม่คืนฟอร์มเดิมเท่าไหร่หรอกนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับแถมนกป่าไม่เร้าอีกครับพี่น้องครับ นกป่ามีแต่ขันโยนอยู่ห่างๆนะครับไม่มาใกล้เลยครับผม นะ ก็จับจุดยากเหมือนกันนะครับเนาะ ขันแล้วก็หายครับไม่ใช่อะไรแล้ว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูอาจารย์แหลมเผื่อ เจ้าอุบลนะครับอาจจะมีแต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นมันเรียกอยู่ครับเมื่อกี้นี่เรียกเร่งๆแต่ก็เรียกตัวเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละครับ <laughs> ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าสักตัวเลยอยู่กับแกนะครับผมเอาเดี๋ยวรอลุ้นเผื่อมันมาพอดีครับช่วง5 โมงนกมาจาก ทุ่งนานะครับไปกินข้าวกลับมาที่ดอนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับรอดูครับ ครับอาจารย์แหลมก็มาแล้วครับเป็นไงอาจารย์แหลม
บ่มีหยังต่อผมก็บ่นคู่อยู่มันคู่แล้วมันหันหน้าเขาไปได้ดด แล้วมันก็เหียกแต่ละคำ มันก็เศร้า อันนั้นมันก็เลยเศร้าไปเลย แสดงว่ามี
เป็นไงสภาพนกป่าตอนนี้ มันคึกหรือยัง
มันมีตัวนึงเนี่ยอะไรตีมันมีตัวนึงตีตะไล แต่มันอยู่ในดอนนั่นผมไม่กล้าเข้าไปเพราะมันเป็นที่เขาอยู่ทางไหน
ครับ โอ้ใช่ใช่ครับ ผมก็หนีมาก็เป็นที่เขานั่นแหละครับ
มันบอกออกมาพี่ถ้ามันออกมาพี่มันก็มาหาถ้ามันออกมาพี่มันก็มาพอผมก็บ่นเลยแหละ
ครับ
มันบอกออกมามันอยู่ที่หัว กู้กากาไล่ตีเขาอยู่ห้องกันเวท
ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าเรา มาเช็ค
แต่ว่า
นกป่าเฉยๆหรอครับ
มันไม่เอาหรอกนกเอานี่ มันนั่นนกเฮกุก
อ๋อ
นกเฮกุกจับทุกตัวเลยนกไหมขึ้นครับแรกเฮกุกเลยนกเอานี่
ครับ
นี่เอานี่แม่นมันเลยสองตัวสามตัวนกเฮกุก
ผมได้ยินเสียงนกอีกตัวหนึ่งก็คือ มันเสียงไม่ค่อยเต็มนะอาจารย์แหลม
ครับ
นกเสียงยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับมันเลยไม่อยากสู้ครับนกป่ามันเลยมีแต่ขันโยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่
สู้ก็สู้ตัวที่แบบว่าบินเข้าไปประชิดจริงๆนะครับ
บ่งผมอยู่นี่มันมีนกสามตัว
โอ้
มีนกสามตัวอยู่แต่ว่ามันแหง
ครับ
ตัวเดียว ที่มันนั่นไล่ตีเขาอยู่ข้างในน่ะมันบ่ออกมา แต่ว่าสองตัวนี้บ่ใจหรอกนี่เนี่ยก็โกเก๋สิ
ครับนั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นผมก็ขันโยนไม่เข้าครับนกลักษณะถ้าจะหวงถ้าจะอะไรคือ ถึงจะไม่โดนจุดมันก็จะตีบนให้เห็นครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นอกจากแหลมนี่อย่างเช่นทิวเนี่ยถ้าเกิดเราใส่พุ่มเนี่ยครับ
แม่น ครับ
เราใส่ไม่ถูกจุดมันหรอกแต่ถ้ามันคึกมันหวงนี่ก็คือยังไงมันก็ต้องตีบนอ่ะมุมนั้นแค่นั้นเอง
แม่น ตีบน
ใช่ครับไม่เห็นหรือไล่คูไล่อะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับ
แล้ว
ถามว่าให้ข้ามมาไหมมันไม่ข้ามมาแต่เราก็ดูได้ว่าอ๋อนกถิ่นมันอยู่ตรงนั้นนะครับใส่ตรงนี้ยังไงมันก็ไม่มาอย่างเงี้ยนะครับ
บ้านนี้ บ่ครับ ประมาณนั้น เจ้าของที่เขาแพ้มก็ผมจะเอาง่ายไปอุบลเขาใส่อยู่
ครับ
ไล่ตีเขาตลอดเนาะ
แต่วันนี้ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ไม่เห็นตีตะไลเห็นตีบนอะไรไม่มี
บ่มีหยัง แต่ผมเห็นอยู่
วันนี้
มันเห็นอยู่
อาจารย์แหลมได้ยินเสียงครูไหมได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินเสียงนกคู่นกตีตะไลก็เห็นอยู่มื้อนี้
ครับ
แต่ว่ามันยังบ่ออกมาจากที่เขาซื้อ
ครับมันเข้าไม่ได้ครับที่เขาหวงแถวเนี้ยโซนเนี้ยนะครับเอา ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า เรามาไล่นกเคาะสนิมเฉยๆหรอกครับ
ครับครับ
หลังจากที่ พักไปนานเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับ
<laughs> จริงๆแล้วคนนะครับอยากออกต่อนกมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่หรอกครับ
ครับ
รู้อยู่ว่านกมันยังไม่พร้อมแต่มันก็ขันนะวันนี้
ครับ
ทำดีนะผมได้ยินเสียงเจ้าอุบลอยู่ตอนผมเดินผ่านมา
ว่า มือบน
มันดึงมันเรียกมันอะไรอยู่
มันท่านได้ขึ้นมันท่านได้ขึ้นแล้ว
ครับ
มันเห็นเขาจับวิต้นคำนี่ ว่ามันท่านได้ขอสับมันเหียกเลย
ครับ
มือบน
นั่นแหละครับก็คือ ต้องรออีกสักหน่อยครับยังไม่ดีเท่าไหร่ครับให้หมดนี่แหละครับเดือนเอาเป็นว่าเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนาเนี่ยก็คือสนุกแน่นอนผมบอกเลยนะครับนกเราก็สูตรเต็มทุกตัวแล้วครับ
ครับ ครับ
ถ้าเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่เก็บตกนะเก็บตกนกที่แบบว่า อาจจะมีขนที่ยังไม่หลุดนะครับ เก็บตกนั่นแหละครับ เก็บตกช่วงที่นกที่ถ่ายช่วงต้นปีนะครับนี่เดี๋ยวมันก็สุดแล้วครับ หมดพฤษภาเนี่ยแน่นอนเลยผมว่าถึงไม่หมดก็มีเล่นนะครับ
ผมก็
มีเล่นตัว2ตัว3ตัวแน่นอน
เอาผมประกัน สองเก่าใกล้แล้วใกล้เต็มแล้วถ้าเป็นสิ้นเดือนนี้ก็เต็มละ
ครับ เต็มครับพฤษภาเนี่ยเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมอ่ะก็ไม่เป็นไรครับ มาใจรักครับใจรักเนาะใจแหลมขอให้มี
ห่วย
ได้ออกกำลังกายบ้างได้เหงื่อบ้างกินข้าวก็อร่อยนอนหลับก็หลับสบายนะครับ
ครับ
ดื่มก็ดื่มได้ดีใช่ไหมจ่าแหลม <laughs> ครับผม
ครับครับครับ
ก็ยังเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากไว้น้องอีกแค่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมผีภูครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ <laughs>